แมนยูสนไหม แบ็คขวาบาเยิร์นยืนยันไม่มีความสุขกับเสือใต้ณเวลานี้ นูแซมัสลาอู แบ็คขวาชาวโมร็อกโกของบาเยิร์นมิวนิคออกมาเปิดใจว่าตัวเขาเองไม่มีความสุขกับสถานการณ์ในทีมเสือใต้ณเวลานี้ มาซราอูเพิ่งย้ายจากอาแจ็กซ์มาร่วมทีมบาเยิร์นเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบไม่มีค่าตัว ซึ่งในช่วงแรกเจ้าตัวก็ยังคงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง กระทั่งได้รับบาดเจ็บไป แต่หลังจากหายกลับมาก็แทบไม่ได้ลงเล่นเลย ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แข้งวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สัมภาษณ์กับแม็กซิมิเลียนคอชผู้สื่อข่าวชาวเยอรมันว่า ผมไม่มีความสุขเลยในตอนนี้ ผมเคยได้ลงเล่นในช่วงก่อนฟุตบอลโลก และตอนนี้ผมก็ฟิตเต็มที่แล้ว แต่กลับไม่ได้รับโอกาส ผมดูเหมือนจะเป็นส่วนเกินไปแล้ว แน่นอนมันยากที่จะพูดเรื่องอนาคต แต่เท่าที่บอกได้ตอนนี้ คือผมรู้สึกแย่กับสิ่งที่เป็นอยู่ ซึ่งโดยสถานการณ์ดังกล่าว สื่อแดนอินซีเหล็กเริ่มจับสตาร์รายนี้ โยงเข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูเหมือนว่ากำลังมองหาทางเลือกใหม่ในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่เช่นกัน ซึ่งในอดีตมัสลาอูก็เป็นหนึ่งในลูกน้องเก่าของเอริกเทนฮากที่ถูกปลุกปั้นและแจ้งเกิดในยุคของกุนซือชาวดัตช์สมัยที่คุมอาแจ็กซ์อีกด้วย